สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง ET 95 ที่อัพเป็น 155 นะครับ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ มาดูนะครับจุดนี้นะครับ ตัววัดน้ำมันที่ผมทำไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็เอาถังน้ำมัน RT 104 มาใส่นะครับ นี่ครับ ก็แลดูดีนะครับ ทำขาจับถังน้ำมันใหม่นะครับ นะครับ ดูดีนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ ET 95 นะครับ ล้อก็ใส่ล้อเดิมนะครับ ครับส่วน พัดลมนะครับ ผมตัดออกนะครับ ของเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันจะดูแลมันใหญ่เทอะทะนะครับ พอตัดไปแล้วมันก็จะดูแลเล็กครับ ดูเครื่องจะเล็กลงครับ ดูสวยครับ ถ้าถามว่าอะไรตัดคือใช้หินเจียนะครับ ใช้ใบบางใบตัดสแตนเลสนะครับ ค่อยๆตัดนะครับ นี่ครับ นี่กองยังไม่มีคอกองยังไม่มีใส่นะครับ ก๊อกก็ใช้ก๊อกเดิมนะครับ แต่จะต้องวนสายหน่อยนะเพราะว่า ตรงฝาไอ้ตรง ท่อก๊อกมันไม่ตรงกับถังน้ำมันนะครับ อ้อมมาหน่อยครับ นี่นะ โค้งนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับ หม้อน้ำก็ใส่ของเดิมนะครับ นะครับ ส่วนแป๊บ น้ำมันโซล่าที่ส่งไปหัวฉีดนะครับ ก็ใช้ของเดิมดัดเอานะครับ นี่ครับ ดัดเอาไม่ต้องซื้อครับซื้อใหม่150ครับ ใช้ของเดิมดัดเอาง่ายกว่านะครับถูกครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดเครื่องให้ชมกันนะครับ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ น้ำมันดันนะครับ ดูนะครับ มันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ มีกระพือนิดๆนะครับ ฟังดีๆครับ มาเร่งดูนะครับ ดูแรงดันน้ำมันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ กลับแล้วครับใช้ได้นะครับ ก็ยังไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับ ว่าจะต้อง ไปวิทน้ำก่อนนะครับให้เครื่องมันลื่นก่อนนะครับ เพราะว่าปลอกใหม่สูบใหม่ก้านใหม่แหวนใหม่ ข้อใหม่นะครับ เอาไปลงนาเครียดเลย อาจจะสูบติดได้นะครับ ก็ต้องรันอินหน่อยนะครับรันอินนะครับภาษาช่างคือ เอาเครื่องไปติดทำงานช้าๆหรือติดทิ้งไว้นานๆนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ